โอเคครับ สวัสดีครับ ผม เอ ไอ Error จาก ASMR Gamer นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีปีนขึ้นไปดักยิงคนนะครับ เป็นจุดที่ผมก็ชอบใช้บ่อยเหมือนกัน โอเค เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าเป็นยังไง เดี๋ยวเข้าเกมกัน สมมติว่าเรา เล่น
You need to keep the hostage secure.
ห้องไซส์ประมาณ
Fortify the room.
เดี๋ยวผมขอยิงนี่ก่อน นี่นะฮะ สมมติว่าถ้าเราเล่นเป็นโหมดบอมก็บอมเราก็จะอยู่ตรงนี้กับประมาณนี้ ใช่ไหม ซึ่งเราก็อาจจะต้องใช้ประโยชน์จากตรงนี้ได้ สิ่งที่ผมบอกก็คือเราจะทำการปีนขึ้นไปอยู่ตรงนี้ครับ โอเค เดี๋ยวผมจะปา กล้องมาให้ดูนะว่ามันเป็นไง ปึ๊บ ปาไปในนี้หนึ่งอันแล้วกัน ดีว่า ตรงนี้แล้วกัน อืม ปาไปข้างนอกอีกอันหนึ่งดีไหมเนี่ย ปาไปข้างนอกอีกหนึ่งอันแล้วกันอ่ะ อ้าว อ๋อ นี่มันเตรียมการอยู่นี่นะ โอเค อ่ะ ผมจะบอกวิธีขึ้นนะ ทำไง โอเค ขั้นแรกก็ให้เรามาตรงนี้ครับ เห็นไหมมันจะมีเขียนขึ้น เราก็กดเลยปุ๊บ แล้วก็กดเดินนิดๆ ให้ตัวมันขึ้นมาอยู่บนนี้ เสร็จแล้วทำไงต่อ เห็นไหม เดินกดเดินนิดนึง ตัวเรามันจะยกขึ้นฮะ เห็นไหม มันจะลอยแล้วตอนเนี้ย เดี๋ยวดูดิ โอเค เสร็จแล้วให้เรากดเดินขึ้นไปครับ กดเดินช้าๆก็ได้ กดอัลติเนตแล้วก็ค่อยๆเดินขึ้นมาก็ได้ เสร็จแล้วมาตรงนี้ กดย่อ จริงๆยิงกล่องนี้ทิ้งก็ได้ อ่า โอเค พอกดย่อตัวเนี่ย ให้เรา หัน
Down to ten seconds.
หันจนมันมีขึ้นอย่างเงี้ย เห็นไหม ให้มันอยู่ ประมาณนี้หน่อยเดี๋ยวร่วง
Five seconds and counting.
อ่า ประมาณนี้ อย่า อย่าไปอย่างงี้มาก เดี๋ยว เดี๋ยวมันเลย
Good work.
อ่า ให้ หันหน้าประมาณนี้
Hostage location secure.
เสร็จแล้วกดขึ้นปึ๊ก เห็นไหม ขึ้นมาแล้ว แล้วก็เดินมา เดินมา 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 อยู่ตรงนี้ก็ได้ กดเอียง เอียงขวา เห็นไหม แต่ตรงเนี้ย จริงๆแนะนำไม่ต้องยิงทิ้งหมดนะฮะ เพราะว่าเอาไว้หลอกตาพวกมันว่า เออ ตรงนี้ไม่มีอะไรนะ ไม่มีสิ่งผิดปกตินะ เพราะว่าบางทีคนมัน บางทีมันก็รู้ไง เขาก็เก่งเหมือนเราเงี้ย เขาก็รู้ว่าจุดนี้มัน เออ ชอบมีคนมาดักอะไรเงี้ย แล้วก็ตรงนี้ก็ดักได้เหมือนกัน นะฮะ ตรงนี้ ถ้าคนเดินผ่านก็เรียบร้อย ส่วนตรงนี้บางทีคนมันก็เดินมาไม่รู้นะว่าเราอยู่ตรงเนี้ย ตรงนี้มันกระโดดเลยโป๊กเรียบร้อย หรือว่าเราจะก้มตรงนี้ แล้วคนก็มาตรงนี้ แล้วก็โป๊กเรียบร้อย เหมือนกัน บางทีคนมาเคาะหน้าต่างตรงนี้ยังไม่รู้เลยว่าเราอยู่ตรงนี้ โอเคเรามาดูดิ นี่ฮะ จะประมาณนี้ นะ แปะ นี่หนึ่งอันดิ ดูสิ นี่ฮะ ประมาณนี้ นี่จะประมาณนี้เลย นะ มุมมองจะประมาณนี้ โอเค นี่ฮะ ก็จะได้แบบนี้ เห็นไหม วิธีนี้นี่ผมก็ใช้ดักฆ่าคนมาเยอะแล้ว เดี๋ยวผมจะขึ้นคลิปไว้ให้ดูตอน ตอนท้ายแล้วกันว่ามันมีประโยชน์ยังไง อุ้ย อ๋อ ไม่คิดว่า จะโดนนะนะ
Mission failed.
โอเค
All friendlies were eliminated.
เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ แล้วก็เดี๋ยวผมมีทริคอะไรที่ผมใช้ก็เดี๋ยวผมแนะนำ โอเคครับ สวัสดีครับ